สิบอันดับตัวละครที่มีพลังทำลายล้างโหดแบบโคตรพ่อโคตรแม่
ใครเจ๋งกว่า
อันดับที่สิบ
มึงคิดว่ามึงมีบ้านลอยได้แล้วมึงเปรี้ยวมากเหรอมานี่
แม่กบยักษ์เป็นกบที่เกิดมาจากถั่วโง่ของไอ้แบงค์ที่โยนลงไปในน้ำจนกำเนิดเป็นไททันมหึมา
โอ้โอ้โอ้ โอ้ นั่นตัวอะไรนะ
ซึ่งน่าจะได้ไอเดียมาจากหนังแจ็คผู้ฆ่ายักษ์และก็อดซิลล่า สามารถทำลายวัตถุสิ่งของขนาดใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็นตึกอาคารรถถังเครื่องบินและก็เรือเคยปลอมตัวเป็นเจ้าสโดกามกุดไปถล่มลูกเรือจ่ามะนาวและจ่าแดงเดือดกัปตันไกลและก็มาวิน
มะนาวแดงเดือดช่วยด้วยพลเอกปุ้มปุ้ยว่ายน้ำไม่เป็นเดี๋ยวตัวมันก็
สามารถเซบุญแหลมคมและควงมีดเท่ๆแบบ ซี เอส โก และโบแลนแบบโคตรพ่อโคตรแม่ สามารถยิงลำแสงเลเซอร์ได้ออกจากตาความรุนแรงสามารถทำให้ตึกร้อนระเหยได้เสียหายได้ระดับหนึ่งเมื่อโดนยิงแสงต่อเนื่องจะกลายเป็นพลังงานร้อนสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกับพลังงานของซูเปอร์แมนหรือก็อดซิลล่าสรุปแล้วก็คือแม่กบยักษ์เป็นสายพลังงานและสายพละกำลังแสงเลเซอร์ของแม่กบสามารถสังหารศัตรูได้จำนวนระดับหมู่และก็ระดับเดี่ยวสามารถโจมตีระยะไกลและความเสียหายที่แคบเพราะว่าแสงเลเซอร์ของแม่กบมันเป็นเฉพาะจุดเลยทำให้ไม่ได้มีรัศมีความเสียหายที่กว้างใหญ่สามารถโจมตีได้อย่างรวดเร็วเป็นลำแสงที่สะสมพลังงานความร้อนสามารถทะลุเกราะป้องกันศัตรูได้ระดับกลางเมื่อศัตรูโดนจะเป็นพลังงานร้อนสะสมทวีคูณไปเรื่อยๆความเสียหายสูงสุดคือสามารถทำให้ตึกเสียหายละลายได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าโดนผิวหนังคนทั่วไปก็เตรียมไปคุยกับเล่าม่วงคนพ่อคนแม่มึงได้ทันทีส่วนพละกำลังด้านการใช้หมัดและมีดคือสามารถโจมตีศัตรูได้ขนาดเดียวมีระยะการโจมตีที่ใกล้มีขนาดรัศมีความเสียหายที่ต่ำความเร็วในการโจมตีต่ำเพราะเนื่องจากแม่กบมีขนาดตัวที่ใหญ่เลยทำให้มีการเคลื่อนไหวและความคล่องตัวช้าทะลุเกราะป้องกันต่ำคือสามารถทำให้ศัตรูเจ็บได้ระดับหนึ่งหรือว่าสาหัสแต่ว่าจะไม่ตายทันทีถ้าไม่โดนจุดสำคัญความเสียหายสูงสุดคือการทำลายตึกอาคารแล้วก็แทงทะลุผิวหนังศัตรูด้วยความที่แม่กบมีขนาดตัวที่ใหญ่เลยจะทำให้มีจุดอ่อนในด้านของการเคลื่อนไหวและความคล่องตัวช้าซึ่งก็อาจจะเสียเปรียบกับตัวละครที่มีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วที่สามารถหลบหลีกอาวุธของแม่กบได้อย่างง่ายดาย
ไปเลยหนุมานชาร์จถนน
อันดับที่เก้า
มึงคอยดูกูกูจะทำลายป้อมศัตรูโดยตัวคนเดียว ตัวคนอ่ะ อ้าซูเปอร์แมนมึงอยู่ในเกมด้วยเหรอเนี่ย
ได้ยินว่าชอบป้อมมากนี่
ไม่ไปอยู่กับมันเลยล่ะ
ซูเปอร์แมนจากเกม อาร์ โอ วี มีพละกำลังที่สูง สามารถทำลายป้อมแตกได้ภายในพริบตา สามารถใช้ความเร็วบินพุ่งศัตรูจนกระเด็น หรือจับศัตรูเคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ สามารถยิงลำแสงเลเซอร์ได้ออกจากตา และสามารถตัดผิวหนังขาดได้ หรือยิงแสงเลเซอร์สร้างความเสียหายได้ทางระยะไกล แต่ถ้าใช้พลังบินด้วยความเร็วสูง และใช้พลังกำลังพุ่งชนไปยังศัตรู ก็อาจจะสร้างความเสียหายกับศัตรูไม่น้อยก็มากอย่างแน่นอน และได้เปรียบในด้านการเคลื่อนไหวอิสระอย่างรวดเร็ว สามารถบินเคลื่อนไหวหลบหรือโจมตีศัตรูได้อย่างต่อเนื่อง สรุปแล้วก็คือซูเปอร์แมนเป็นสายพลังงานและสายพละกำลัง ซึ่งพลังแสงเลเซอร์ของซูเปอร์แมนก็จะคล้ายกับแม่กบกันทั้งหมด ลำแสงเลเซอร์ของซูเปอร์แมนสามารถตัดคนให้ขาดครึ่ง ส่วนของแม่กบสามารถละลายตึกละลายได้ระดับหนึ่ง เลยคิดว่าลำแสงเลเซอร์ของทั้งสองน่าจะมีความสูสีกัน พละกำลังของซูเปอร์แมนสามารถโจมตีศัตรูได้ขนาดเดียว โจมตีระยะใกล้รัศมีความเสียหายขนาดกลาง มีความเร็วในการพุ่งชนโจมตีที่สูง สามารถทะลุเกราะป้องกันศัตรูได้ระดับกลาง คือสามารถบินพุ่งชนจับศัตรูไปชนกับวัตถุสิ่งของต่างๆได้ มีโอกาสบาดเจ็บสาหัสสูงหรือว่าตายได้ทันที ความเสียหายสูงสุดคือสามารถทำลายป้อมหอคอยภายในพริบตา แล้วก็จับศัตรูบินพุ่งชนกับสิ่งของต่างๆที่ต้องการ ยังไม่มีจุดอ่อนในเท่าที่เห็น เพราะว่าพสุโลไม่มีคลิปตัวไหน และซูเปอร์แมนก็เป็นตัวแก้ทางของแม่กบที่สามารถโจมตีและเคลื่อนที่หลบหลีกได้อย่างอิสระ
ตัวคนอ่ะมึงคิดว่ากูจะกลับไปง้อทิ้งโง่ๆแบบพวกมึงเหรอ คลิปทำลายป้อมเพื่อชัยชนะ แอดอ้า
อันดับที่แปด
เพราะว่าข้าคือซุสเทพเจ้าใจดีแห่งโอลิมปัส
ซูสเทพเจ้าสายฟ้า สามารถสั่งฟ้าผ่าเผาไหม้ศัตรูตายทันที จากคำสั่งของผู้ศรัทธาต่อเทพเจ้าซูส
โซดฟังเสียงผู้ศรัทธาและทำลายศัตรูค่ะ
เป็นตัวละครที่มีพลังเหนือกว่าทุกตัวในก่อนหน้านี้ สามารถสั่งฟ้าผ่าฆ่าศัตรูได้ทันที สรุปแล้วก็คือซูสเป็นเทพเจ้าสายฟ้า เป็นสายเวทมนต์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติในการสั่งฟ้าผ่าได้ สามารถโจมตีศัตรูได้จำนวนขนาดหมู่ สามารถสั่งฟ้าผ่าใส่ทุกคนตายพร้อมกันได้ทันที โจมตีระยะไกล มีขนาดความเสียหายที่กว้างใหญ่น่าจะสามารถสั่งฟ้าผ่าได้ทุกจุดได้ตามความต้องการ มีการโจมตีที่รวดเร็ว สามารถทะลุเกราะป้องกันศัตรูได้ในระดับกลาง ความเสียหายสูงสุดคือการสั่งฟ้าผ่าใส่ทุกคนตายได้ในทันที ซึ่งเรื่องจุดอ่อนกูก็ไม่แน่ใจ ซึ่งก็เป็นไปได้อาจจะเป็นเคลโทใน God of War
ทุกคนนับถือซูสสุดเลือกไม่ได้เลือกไม่ได้
อันดับที่เจ็ด
งา อีนั่นตัวอะไรนะ อูกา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 
ทศกัณฐ์หรือว่านนทกที่ตายจากหัวแหลมๆจากการต่อสู้กับพระนารายณ์แล้วได้เกิดใหม่เป็นยักษ์บนโลกมนุษย์มีสิบหน้ายี่สิบมือ ซึ่งที่จริงแล้วทศกัณฐ์ไม่ได้มีความเหี้ยโหดอะไรในตอนแรก
หยุดนี่คือการปล้น
แต่ไม่ได้บัฟสุดโหดแบบคนพ่อคนแม่จากการฝึกวิชากังฟูขัดพื้นโง่ๆกับพระฤาษี
เช็ดกระจกรถ แมลงสาบขึ้นบ้าน โชว์ท่าถูพื้น ตอนนี้เจ้าพร้อมแล้ว
ทำให้ทศกัณฐ์มีวิชากังฟูและหมัดอันทรงพลัง สามารถโจมตีศัตรูได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว สามารถซบเข่าไกลัสที่เอียงกลับมาสู่สภาพปกติได้ นี่ขนาดพระนารายณ์และคนอื่นยังทำไม่ได้
ฮะ ยางแตกเลย
จนได้พรจากพระอิศวรได้เมียพระอิศวรไปตอกสดๆเด้อจ้า
เบียร์กู
สามารถโจมตีศัตรูด้วยหมัดพายุสามร้อยหกสิบองศาสามารถจับศัตรูเคลื่อนได้ไกลแบบโคตรพ่อโคตรแม่สามารถยกสิ่งของที่หนักกว่าตัวเองได้หลายเท่าและมีหัวแหลมๆไว้จิ้มแทง
ไอ้แบงค์มึงจะอยู่ทุกที่ไม่ได้นะไอ้
ถึงแม้ตัวเขาจะเล็กแต่เขาก็มีหัวใจคนจนผู้ยิ่งใหญ่
คนจนเงินไม่มีแต่หัวใจยิ่งใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละเรื่อง
ถึงแม้ตัวเขาจะเล็กแต่เขาก็มีพละกำลังมหาศาลจนสามารถต่อสู้กับตัวละครสายพละกำลังได้แทบเกือบทุกตัวในพสุโลสรุปแล้วก็คือทศกัณฐ์เป็นสายพละกำลังที่มีหมัดอันทรงพลังหัวแหลมๆและไม้ตีเหล็กเจ็ดจับไปจนตายสามารถโจมตีศัตรูได้ทั้งขนาดหมู่และก็ขนาดเดียวด้วยหมัดพายุสามร้อยหกสิบองศาและหัวแหลมๆไว้จิ้มแทงโจมตีระยะใกล้เป็นหลักมีขนาดความเสียหายที่เล็กแคบสามารถโจมตีด้วยความเร็วในระดับกลางทั่วไปและสามารถโจมตีด้วยความเร็วสูงด้วยการใช้หมัดทั้งหมดที่มีโจมตีไปที่จุดเดียวอย่างต่อเนื่องจนเกิดแรงดันมหาศาลสามารถทะลุกรอบป้องกันศัตรูได้ในระดับกลางค่าความเสียหายสูงสุดคือการส่งให้ภูเขาไกลลัสที่เอียงกลับมาสู่สภาพปกติได้
ปู ปู ไม่สนุกเลยปู
ด้วยความที่ทศกัณฐ์ฝึกแต่พละกำลังในการโจมตีเป็นหลักทำให้เขามีจุดอ่อนใน stat ในด้านอื่นไม่ว่าจะเป็นความทนทานในการป้องกันผิวหนังมีความทนทานจากการโดนหมัดหรือของแหลมคมแต่ถ้าโดนระเบิดปืนหรือว่าตกจากที่สูงก็สามารถบาดเจ็บได้เช่นกันและเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวในอากาศได้ซึ่งจะทำให้แพ้ทางตัวละครที่สามารถเคลื่อนไหวได้อิสระหรือสามารถโจมตีได้ระยะไกลแต่ถ้าสามารถเข้าประชิดกับศัตรูได้เมื่อไหร่ก็เตรียมไปคุยกับล่ามะม่วงได้ทันที
อ่า โอเคเสร็จแล้วไปกันเถอะมนโทนนทกยังอยากกินไอติมอยู่
อันดับที่หก
ช่วยโลกใบนี้ไว้ คุณคะตอนนี้เราต้องรีบอพยพคนไข้แล้วค่ะก่อนที่สัตว์ประหลาดดูดยาจะมาคุณทำอะไรคนไข้น่ะ นั่นแหละลูกชายซัดอีแกเลยซัดให้แรงๆถ้าแรงได้แค่นี้มันช่วยโลกไม่ได้หรอก
บุญลือลูกของพ่อวันชัยและกัญญาแม่บุญลือเจ้าของสายยา
ช่วยโลกใบนี้ไว้
ได้พลังไททันมือมาจากการตีพ่อตีแม่มีพลังช่วยเพิ่มขยายตัวและหมัดใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆจากการตีพ่อตีแม่ซึ่งเป็นพลังเดียวกับไอ้ปืนเด็กติดยามีขนาดใหญ่จนสามารถทำลายล้างเมืองได้ภายในพริบตาสรุปแล้วก็คือบุญลือเป็นสายพละกำลังสามารถสังหารศัตรูได้จำนวนระดับหมู่และก็ระดับเดียวสามารถโจมตีระยะใกล้รัศมีสร้างความเสียหายอยู่ในระดับที่เล็กไปจนถึงระดับใหญ่โตมหึมาได้การเคลื่อนไหวช้าสามารถทะลุกรอบป้องกันศัตรูได้ระดับกลางค่าการโจมตีสร้างความเสียหายสูงสุดคือสามารถพังทลายเมืองภายในพริบตาเป็นตัวละครที่มีพละกำลังเหนือกว่าตัวละครอื่นทุกตัวแต่มีจุดอ่อนในเรื่องของการเคลื่อนไหวและความคล่องตัวช้าซึ่งอาจจะทำให้เสียเปรียบในตัวละครที่มีขนาดเล็กในสายประชิดได้เส้นทศกัณฐ์และก็เสียเปรียบจากการต่อสู้ระยะไกลอย่างเส้นแสงเลเซอร์ของแม่กบ
ซิกดูช สุกดุช ลูกทำได้แล้วลูก ลูกช่วยโลกใบนี้ไว้ เออไอ้ชัยกลับบ้านไปมึงตาย
อันดับที่ห้า
ที่เธอจะทำเสียงรบกวนโวยวาย
วูตาตูผีฟุตบอลที่เกิดจากไอ้นายไปดึงฟุตบอลออกจากศาลเจ้าโรนัลโด
เอามานี่ อ่าเงียบๆไปเหอะขาก็ไม่มียังจะเสือกเตะบอลอีกต้นไม้ทุเรศน่ารังเกียจได้
ทำให้ศาลเจ้าโกรธแค้นและเข้าสิงวิญญาณ สามารถเข้าสิงร่างวิญญาณกับสิ่งที่มีชีวิต สามารถไล่คาถาในรัศมีลูกบอลที่อยู่รอบๆเช่นพุ่งชน
พวกผีมันชอบไล่ครับ
หรือตกหล่นได้ตามความต้องการ
เดี๋ยวฉันรับเองเดี๋ยวฉันรับเอง อ่ะ
สรุปแล้วก็คือวูตาตูเป็นสายเวทมนต์ที่มีพลังเหนือธรรมชาติที่สามารถสั่งให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ตามใจชอบ สามารถโจมตีศัตรูได้ทั้งขนาดหมู่และก็ขนาดเดี่ยวเพราะสามารถเสกวัตถุสิ่งของต่างๆหล่นลงมาพร้อมกันในทิศทางที่ต้องการได้ตามใจชอบ สามารถโจมตีระยะไกลด้วยการสั่งวัตถุที่อยู่ระยะไกลเช่นเครื่องบินขีปนาวุธตกหล่นในพื้นที่ที่รัศมีผู้ใช้คาถานั้นอยู่รอบๆนั้นได้
พี่พอมีทอนสองบาทไหมกูว่าเขาตายแล้วเว้ยกุย
รัศมีความเสียหายขึ้นกับวัตถุที่ตกหล่นลงมา ซึ่งมีตั้งแต่ขนาดใหญ่ กลาง และก็เล็ก ความเร็วในการโจมตีช้า เพราะเนื่องจากวูตาตูต้องใช้เวลาประมาณหนึ่งในการไล่คาถา สามารถทะลุกรอบป้องกันศัตรูได้ในระดับกลาง ค่าความเสียหายสูงสุด คือการสั่งให้เครื่องบินที่มีขนาดหลายตัน ตกลงมาใส่ศัตรูบาดเจ็บสาหัสได้มากอย่างแน่นอน ซึ่งสิ่งที่ไม่แน่ใจเลยก็คือคาถาของวูตาตูสามารถเสกวัตถุที่ตกได้ไกลมากแค่ไหน แต่ถ้ามันไกลมากๆจากนอกโลกเช่นดาวเทียมหรือว่าอุกกาบาตมันจะเป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงแบบโคตรพ่อโคตรแม่เลย นอกจากคาถาเวทมนต์มันยังมีพละกำลังที่เป็นหมัดพืชที่เยอะและพวงประแจเหล็กเป็นอาวุธ มันสามารถโจมตีศัตรูในขนาดหมู่ในจำนวนที่พร้อมกันได้ โจมตีขนาดใกล้เป็นหลัก และมีความเสียหายที่เล็กแคบ ความเร็วการโจมตีระดับกลางทั่วไป การทะลุเกราะป้องกันศัตรูอยู่ระดับที่ต่ำ คือสามารถทำให้บาดเจ็บระดับหนึ่งไม่ถึงขั้นสาหัสถึงตาย ความเสียหายสูงสุดคือการโจมตีคนหมู่มากได้พร้อมกัน และก็ใช้ประแจเหล็กฟาดไปที่ไอ้แบงค์
จงปรากฏตัวออกมาแล้วกูจะใช้ประแจเลื่อนนี่ฟาดหน้ามึงเพราะมึงล้อชื่อแม่กู ช็อตกูช็อตกูอีกที
ซึ่งนอกจากนี้แล้วมันยังสามารถยืดตัวเหมือนกับลูฟี่เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการได้
อี
ซึ่งสิ่งที่หยุดวูตาตูได้ก็คือต้องเอาลูกบอลวิญญาณไปคืนให้กับศาลเจ้าโรนัลโด หรือจะใช้คาถาอังเซินเจ้าแห่งความมืดกลืนกินวูตาตูเข้าไป เพราะเนื่องจากวูตาตูไม่ได้มีความเด่นในด้านพละกำลังเป็นหลัก วูตาตูนั้นจะแพ้ทางตัวละครที่สามารถโจมตีระยะไกลหรือมีพละกำลังมหาศาลเช่นซูเปอร์แมนหรือว่าแม่กบยักษ์
กูสัญญาว่ากูจะไม่เข้าป่าไปหยิบของมัวซั่วเอก เพราะต่อไปนี้มันจะไม่เหลือป่าให้ใครได้เข้าไปเอกตายซะไอศาลเจ้าโรนัลโด
อันดับที่สี่
วันนี้ข้าน้อยได้อัญเชิญท่านมาจากมิติมืดเพื่อขอมอบวิญญาณชั่วร้ายนี้ให้กับท่าน อ่าอ่าโอเคเอาไปก็ได้
เจ้าแห่งความมืดมิติความมืดกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกจากคาถาอังเซอร์ของดรแบงค์
รีตระจักจำบูยาข้าขอบัญชาให้เปิดทวารมิติทมิฬ
เที่ยงเซอร์มาเพื่อกำจัดผีวูตาตูมีพลังทำลายล้างกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกรวมกระทั่งวิญญาณที่ถูกสิงเป็นสายพลังเหนือธรรมชาติโจมตีขนาดหมู่โจมตีระยะไกลมีรัศมีในการสร้างระดับความเสียหายที่ใหญ่ความเร็วในการโจมตีสูงสามารถทะลุเกราะป้องกันศัตรูได้ระดับกลางมีค่าความเสียหายในการโจมตีสูงสุดคือสามารถกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างบนโลก
เขาไม่มีหลังอานแบบที่มึงชอบว้าว ไอ้แฟมึงเปิดมิติมืดไล่ผีอีกแล้วเหรอ
เป็นตัวละครที่มีพลังเหนือธรรมชาติกว่าตัวละครอื่นทุกตัวและก็มีวิธีเดียวที่จะหยุดได้ก็คือต้องหยุดพิธีกรรมคาถาอัญเชิญของเจ้าแห่งความมืดเท่านั้น
จะเป็นฮีโร่ที่เมืองนี้คู่ควรและนั่นคือทาง ด้วยอำนาจแห่งสมุดหนังผีเจ้าแห่งความมืดจงกลับไปในที่ที่เจ้าจากมาเดี๋ยวนี้
อ่าโอเคไม่เอาก็ได้
อันดับที่สาม
เต้าเข้ารังจักจั่นร้อง
นนทกไม่อยากเต้น
นนทกอดีตยักษ์ผู้ล้างเท้าที่ได้รับพรนิ้วปืน lightsaber อาวุธสังหารเพชฌฆาตจากพระอิศวร
เอานิ้วนรกไปเลย
นิ้วปืน lightsaber สามารถทำลายศัตรูได้ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นคนยักษ์หรือว่าเทพ
เจ้าน่ะไม่มีความหมายอะไรมาอยู่ต่อหน้าต่อความดีงามของผู้ผดุงธรรม อ้อมามฉัน
แต่เทพจะไม่ตายมีแค่อาการบาดเจ็บเฉยๆ นนทกเป็นสายพลังเหนือธรรมชาติจากเทพโจมตีขนาดเดียวสามารถโจมตีระยะไกลความเสียหายในรัศมีที่แคบความเร็วในการโจมตีสูงสามารถทะลุทะลวงเกราะป้องกันได้ในระดับสูงสร้างความเสียหายสูงสุดด้วยการยิงปืนนิ้ว lightsaber ทะลุทะลวงศัตรูบาดเจ็บถึงตายได้เกือบทุกตัวมีพลังทำลายล้างสูงกว่าตัวละครอื่นเกือบทุกตัวแต่จะไม่ได้ใน stat ในส่วนอื่นกันทั้งหมดซึ่งอาจจะแพ้ทางตัวละครที่สามารถประชิดตัวได้อย่างรวดเร็วหรือตัวละครที่สามารถโจมตีระยะไกลได้เช่น
คอดา <laughs> และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ธรรมะชนะอธรรม
แต่ถ้าโจมตีสามเมื่อไหร่ก็เตรียมไปคุยกับล่ามะม่วงได้ทันที
ไม่มีอะไรหรอกแค่วันนี้อากาศดีก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นสูดอากาศ อ้าฮะ โอเคข้าหมดมุกแล้ว
อันดับที่สอง
ตายซะ ใครคือสุดยอดพระเจ้าท่านคนที่หนึ่ง
ไพศาลจงเจริญไพศาลคือที่หนึ่งไพศาลสุดยอด
เจ้าแห่งสามโลก พระอิศวร number one ซุส
พระอิศวรเทพเจ้าโนหนึ่งเทพผู้สร้างและทำลายล้างเป็นผู้ที่อยู่เหนือสูงสุดในสามโลกมีพลังในการทำลายล้างเสกอุกกาบาตพลังขึ้นเต่าสถานฟ้าพลังสาปให้พรให้กับผู้ที่เหมาะสมในการปฏิบัติรักษาความดีตามระยะเวลาที่กำหนด
เอานิ้วนรกไปเลย ข้าจะให้พรอะไรก็ได้ที่เจ้าต้องการว่ามาเลย
ขอให้พันนารายณ์ข้าไม่ตาย
ได้ขอให้นารายณ์ข้าไม่ตายเพียง โอเคก็เป็นคนดีใช้ได้นี่ ใช้ในทางที่ดีเท่านั้นโอเค เอาไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้นโอเค และเมื่อข้าใช้เสร็จมนุษยชาติจะเหลือแค่ครึ่งเดียว เออเอออะไรก็ช่างเถอะ
เป็นสายพลังเหนือธรรมชาติสามารถโจมตีขนาดเดี่ยวและก็ขนาดหมู่โจมตีระยะไกลเป็นหลักสามารถสร้างความเสียหายในระดับเล็กไปจนถึงระดับใหญ่แบบคุณพ่อคุณแม่ได้ความเร็วในการโจมตีสูงสามารถทะลุทะลวงในระดับที่สูงสร้างความเสียหายได้สูงสุดด้วยการเสกอุกกาบาตตกใส่โลก
เขาเรียกเมตตาระยะยาวไอ้โง่
และก็ลอยหอบบินได้
ปิดหน้าต่างให้หน่อยสิเขาหนาว เอ้ยเมียจ๋าบอกให้ปิดหน้าต่างไงลมมันจะโล
เป็นเทพทำลายล้างที่มีพลังเหนือกว่าตัวละครอื่นในพสุโลทุกตัวแต่ถึงแม้จะเป็นเทพแต่ก็สามารถบาดเจ็บเหมือนกับคนทั่วไปได้เช่นกัน
ข้าจะโชว์ให้แกดูถึงพลังแห่งการทำลายโลก <laughs> ด้วยมวยทะเล <laughs> นั่นไงกูว่า นั่นก็หัดเคาะประตูบ้างสิว่า
และอันดับที่หนึ่ง
นายมือไหนตัวเกิน
เฮ้ยสิว่าโอ้โหจัดข้ามีคนเหลี่ยม